ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะให้ทางการจีนเนี่ยช่วยเหลือ แล้วเขาก็รับปากว่าเขาจะไปช่วยพูดให้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าทางการจีน เราพยายามอย่างยิ่งคือดึงนักท่องเที่ยวที่มี high spender เข้าไปให้มากขึ้น ถ้าเราเจาะได้สักกลุ่มสองกลุ่มเนี่ยพวกนี้เขาปากต่อปากอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวกลับไปทำการบ้านกันว่าจะขายยังไงให้มันให้มันปัง คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าดูตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ออกจากจีนจริงๆก็ไม่เยอะเหมือนปีก่อน pandemic เนาะก่อนก่อนโควิดเนี่ยถ้าเทียบนักท่องเที่ยวที่ออกจากประเทศจีนเลยเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะเขาเขาค่อนข้างที่จะ strict พอสมควรในการที่จะให้คนเขาออกนอกประเทศ คือนโยบายของท่านประธานาธิบดีเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงแบบสวนสวนกันเลย ก่อนโควิดเขาให้นักท่องเที่ยวเขาออกไป explore เลยว่า ประเทศอื่นเขาทำยังไงกัน ตอนนี้กลับมาปุ๊บเนี่ยเขามาสนับสนุนแล้วก็ผลักดันในการท่องเที่ยวประเทศเขา แล้วก็อย่างที่บอกมาเมื่อกี้ว่าพฤติกรรมการท่องเที่ยวมันเปลี่ยนไป ท่องเที่ยวเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็น้อยลงนะครับเป็น เอฟ วาย ไอ ซะส่วนมาก ก็ต้องเน้นในเรื่องของการเอาเอาตัวผู้ประกอบการทางด้านโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมเยอะ คือจริงๆแล้วอย่างนี้ครับตัวตัวประเทศเขาเองเนี่ยเขาก็รณรงค์ให้เที่ยวกันในประเทศด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเราก็ ไม่มีอะไรนอกจากเรา ที่ให้โจทย์ไปคือพยายามอย่างยิ่งคือ ดึงนักท่องเที่ยวที่มี high spender เข้าไปให้มากขึ้นนะครับเจาะตลาดพวกนี้นะครับเมื่อจะเมื่อเช้าที่ที่ให้โจทย์กับท่านผอ.ทั้งห้าศูนย์ไปเนี่ย
รัฐมนตรีได้เจอ โอ ที เอ ด้วย Online Travel Agent กับสายการบิน
อ่า ใช่
ค่ะเขาการันตีว่าจะเอานักท่องเที่ยวเข้ามา
ถ้าเราเจาะได้สักกลุ่มสองกลุ่มเนี่ยพวกนี้เขาปากต่อปากอยู่แล้วคือเวลาพวกนี้เขาไปเขาไปกันเป็นเป็นเป็นทอดๆดีกว่าอ่าเราก็ต้องเน้นกลุ่มนี้แล้วจุดที่เราเน้นจริงๆก็คือเมืองน่าเที่ยวต่างๆแล้วก็เมืองที่ยังยังค่อนข้างจะ virgin อยู่ อย่างอย่างที่เราไปมาเนี่ยเกาะหมากเกาะกูดเนี่ยที่ยังยังยังค่อนข้างแบบ virgin อยู่เนี่ยพวกนี้เราก็สามารถที่จะเจาะตลาดพวกนี้เข้าไปได้ก็เดี๋ยวกลับไปทำการบ้านกันว่าจะขายยังไงให้มันให้มันปัง
เป้าเชิงการทำงานคือ สี่สิบ ล้านเพราะฉะนั้น
เสีย
ยี่สิบเก้า ล้านเนี่ยมาจาก shortfall ยี่สิบเก้า ล้านเนี่ยตอนนี้อาจจะต้องไปเพิ่มที่ตลาดจีนเล็กน้อยเพราะนี่ไปรับโจทย์มาเรียบร้อยแล้วจาก
อืม
แปดจุดแปด เนี่ยเดี๋ยวท่านมนตรีอาจจะให้ขยับนิดนึง
จริงๆแล้วตัวตัวไอวีซ่าฟรีเนี่ยนะครับอย่างแรกก็ก็ก็คือ continue วันนี้เขาก็พูดถึงแล้วตัวท่านท่านรองรัฐมนตรีเองเนี่ยอย่างแรกเลยคือไม่เคยไปเมืองไทย แล้วก็เราเน้นถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันมันก็จะมีเรื่อง fake news อะไรเงี้ยที่ที่ผู้ประกอบการเมื่อคืนที่ทานข้าวด้วยกันเขาก็ raise ประเด็นนี้ขึ้นมา ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะให้ทางการจีนเนี่ยช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าสิ่งที่ที่เป็น fake news ออกมาเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่ความจริง แล้วก็เราก็เน้นในเรื่องของการที่จะให้ข้อมูลเขาในเรื่องของตำรวจท่องเที่ยวไทยนะครับในเรื่องของอันเอาเทคโนโลยีเอา เอ ไอ เข้ามาใช้ สิ่งต่างๆแบบนี้ก็ก็เป็นอะไรที่มายืนยันกับเขาได้ แล้วเขาก็รับปากว่าเขาจะไปช่วยพูดให้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าทางการจีน พยายามครับท่านผอทั้ง ห้าศูนย์นะครับรวมถึงท่านผอท่านใหม่ที่จะเข้ามาด้วยเนี่ยก็พยายามอย่างยิ่งครับที่ที่จะ work เอาตลาดพวกนี้กลับมาให้ได้นะครับ คือตอนนี้มีเป็นกลุ่มเริ่มเริ่มทยอยกลับไปเที่ยวแล้วแต่ว่าเป็นกลุ่มไม่ใหญ่ เป็นเป็นกลุ่มที่ประมาณ แปด คน สิบ คนที่สามารถที่อยู่ในรถมินิบัสหรือว่าเป็นรถตู้อย่างเงี้ยนะครับแต่แต่กลุ่มใหญ่ๆแบบ สี่สิบห้าสิบ คนแบบบัสใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็เป็นตลาดที่ เป็นผู้สูงอายุเอางี้ดีกว่านะครับ ซึ่งเราก็มองว่าอันเนี้ยจะเป็นตลาด high spender ได้เพราะว่ามีเงินมีเวลาแต่อาจจะไม่มีแรงเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า <laughs> ก็ก็คือจะพยายามจะเจาะตลาดพวกนี้นะครับ ซึ่งซึ่งพวกนี้เขาก็จะเที่ยวกันเป็นเขาเขาไม่ใช่เป็นแบบเที่ยวเองอยู่ละเนาะก็ก็พยายามจะเจาะตลาดพวกนี้เมื่อเช้าก็ให้โจทย์ไป แล้วก็ได้รับฟังทั้ง ห้า สาขามานะครับ แล้วเราก็จะไปปรับใช้กับ อะไรที่ภาครัฐทำได้ทางผู้ว่าเองก็พยายามอย่างยิ่งที่จะทำตัวนี้ให้มัน balance ที่สุด